มีพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นงุมหอยนั่น เซา เซา เซาเข้าในขี้ดินน่ะมาปั๊บ ปั๊บ สี่ ห้า เช้านี้ เช้านี้กินเย็นพร้อมเนาะ อาบน้ำพร้อม โอ้ นั่นปั๊บ นั่น เอาทั้งขี้ดินพร้อมนี่ ขี้ดินเก่าที่เลยนี่
ไม่เอาแล้ว มากระล่างเนาะ
โอ้ เฮ็ดจังซั่นมันเถอะ คือว่าหอยในนี่เนี่ยมันอยู่ในขี้ดิน เออ มันอยู่ในขี้ดิน บัดทีนี้ก็เลย ข้อยว่าจะเอาขี้ดินใส่พร้อมซั่นดอกว่า นั่น ปั๊บ คัดเอาแต่หอย หอยขมบ่เอาติ หอยขม
เอา หอยขมก็เอา
หอยขมก็เอา หอยขมนี่ฮักบ่ฮักก็ ฮักบ่ฮักก็จูบเด้เพิ่นว่า หอยจูบ หอยจูบ พอแต่ต่อย พอแต่ตอนอ่อมเท่านั้นละเนาะ ต่อยตูดมันแล้วก็จูบเนาะบัดนี้เนาะ บ่จูบบ่ได้กินเด้ หอย หอยขมนี่ หอยนกเขานี่เด้บัดทีนี้ นอกจากผัดแล้วเฮ็ดหยังอีกบัดทีนี้
ผัดแล้วมันก็แยะออกเนาะ
เออ ผัด มีผัดอย่างเดียวบ่คือหอยนกเขานี่
ผัดอย่างเดียว แกะก็ไปผัด
ยายคือบ่หอยนกปากห่างมันค่อยตัวใหญ่ดี <laughs> นั่น สองแล้ว สาม สามกำแล้ว สี่ดิน สี่ ได้ทุกกำแล้วเนาะ
ได้ทุกกำ
โอ้ บ่อนี่หลาย หลายคักว่านี่ โอ้ พี่ปลาก็แม่นตัวเนี่ย
ปลาก็แม่น
ปลาก็ได้ งุมจังได๋คือได้ฮอดปลา มือเปล่าๆ นี่ดิ ปลาหยังเนาะนี่เนาะ
ปลานิล
โอ้ ปลานิล โอ้ ปลานิลกับปลาไอ้นั่น โอ้ หอยพี่ก็ยังมีเลยนี่
มี
เพี่ยยายยังพี่มีอยู่เพี่ย ทั้งหอยทั้งทรายอยู่นำกัน เอ้า
มันกำลังลงน้ำ
เออ เฮ้ย มันมีขาลงไปดอก มันจังใดก็ได้ มันเหน็บอยู่นี่แหละ ลงไปบ่ได้ดอก สร้างหัวมัน พุ้นน่ะ สางหลังเลย โอ้ อัศจรรย์เลยเว้ย นั่น ซาวอีกแล้ว ซาวอีกแล้ว ปั๊บ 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 นั่น คัดเอาแต่หอย มื้อนี้ได้หลายปานใดแล้วก่อ
ได้สองถัง
ได้สองถัง
จ้า
นี่ถังที่สาม
จ้า
ป๊าดโธ่ ยายอย่าไปขายตลาดนัดนี่ เอาไปขายไส
ไม่เอาไปขายดอก เอาไปกิน
ป๊าด ที่กินได้กินเป็นถัง
ไปถึงก็ไปต้มแกะไว้เนาะ
โอ้ แกะไว้ แพ็คไว้
จ้าถึงเวลาก็เอามากิน
โอ้ แพ็ค เออ เฮาคือจากข้ามปี เฮามาผัดแกะออกจำนวนมันเนาะ
จ้า
แล้วมาที่นี่เฮาก็เอาไปผัด
จ้า
คือใส่แพ็คใส่ถุงไว้ พอแต่ฮอดคืออยากเอามาผัด เออ อย่างไรก็ได้ยาย อย่างไรก็ขอบคุณหลายๆ เด้อคุณยายเด้อที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้มื้อนี้
จ้า
เออ ขอบคุณมากๆ เลยครับ เออ ขอให้คุณยายอายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ จ้า สาธุ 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 ให้ได้หอยหลายๆ เด้อ จากสามคุเป็นห้าคุ
จ้า
<laughs>